ให้ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆกันสักครู่หนึ่งนะ
เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมา ณ โรงครัว 71 ปีวัดพระธรรมกาย จังหวัดปทุมธานี ลูกพระธัมฯ จังหวัดจันทบุรี นำโดยกัลยาณมิตรถนอมจันทวงศ์
และเทวดาทั้งหลาย
ได้ถวายผลไม้ซึ่งประกอบด้วย เงาะ มังคุด ลองกอง และทุเรียน
บางคนเป็นที่ระลึกคบหา
จำนวน 400 กิโลกรัม พร้อมทั้งถวายพริกไทยเพื่อให้ทางโรงครัวนำไปใช้ประกอบภัตตาหาร
ประการที่สาม ชื่อเสียงอันดีทานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ
ถวายแด่พระภิกษุสามเณรวัดพระธรรมกาย
สัพพสั
ซึ่งการทำบุญในครั้งนี้ปรารภเหตุ
อะระหะโต
เนื่องในวันคล้ายวันเกิด
สัมมา สัมพุทธัสสะ
จึงได้นำผลไม้มาถวายเป็นสังฆทานทุกปี
ภะคะวะโต
เพราะมีความศรัทธาในวัดพระธรรมกาย
ที่ข้าพเจ้าให้ดีแล้วหนอ
เนื่องจากมีพระภิกษุสามเณรผู้ประพฤติปฏิบัติชอบเป็นจำนวนมาก จึงอยากถวายผลไม้ที่มีรสเลิศ และเป็นการสั่งสมบุญตามวิถีชาวพุทธ ในการทำหน้าที่บำรุงพระพุทธศาสนา ร่วมกันดูแลอุปัฏฐากพระภิกษุสามเณรให้ท่านมีกำลังในการศึกษาเล่าเรียนคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปุราปาริปุเรติสาคารัง
และประพฤติปฏิบัติธรรมเพื่อที่จะเป็นพระแท้โปรดญาติโยม
เอ วะเมวะ ทุกประการเถิ
ซึ่งในแต่ละวันจะมีคณะเจ้าภาพเดินทางมาทำบุญ
ด เดี๋ยวเราบูชาพระกันนะครับ
ถวาย
สี
ผักผลไม้เครื่องบริโภค
ริสนิจังวุ
ณ โรงครัว 71 ปี
ฒา
วัดพระธรรมกายเป็นจำนวนมากค่ะ
มาถวายให้กับ คณะสงฆ์วัดพระธรรมกายนะครับ
ก็ได้มาถวายทุกปี วันนี้ก็เอาทุเรียนมังคุด เงาะลองกองพริกไทยมาถวายค่ะปลื้มที่ได้มาถวายแล้วก็ <laughs> ขอบุญหลวงปู่หลวงพ่อ คุณยายถือให้ผลผลิตที่สวน ได้มีผลผลิตเยอะๆจะได้มาถวายได้เยอะๆทุกปีค่ะทำบุญเห็นพระเยอะๆก็อยากเอามาถวายเป็นสังฆทานที่วัดพระธรรมกายค่ะทำบุญมาตั้งแต่ ยังไม่รู้เรื่องอะตั้งแต่ปี31อะเข้ามาก็รู้สึกว่า ทำบุญที่วัดพระธรรมกายรู้สึกว่าสบายใจแล้วก็ได้ผลทำอะไรก็คือ มีผล ได้สมอย่างอธิษฐานแล้วก็เลยอยากทำบุญต่อเรื่อยๆค่ะปลื้มปิติค่ะที่ได้ถวายพระเยอะๆแล้วก็ถูกเนื้อนาบุญที่เราศรัทธาทำอยู่ตลอด ก็ปลื้มในบุญที่ได้ถวายพระเยอะๆค่ะ